กลุ่มสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคหมู่บ้านทุ่งเลียบตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งนำป้ายขนาดใหญ่ข้อความบอกว่าที่ดินแปลงนี้ครอบครองและใช้ประโยชน์โดยกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบห้ามผู้ใดบุกรุกในที่ดินแปลงที่มีข้อพิพาทกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ที่จะดำเนินการก่อสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้า 500 กิโลวัตต์ทุ่งสงสงขลา 3 วงจรที่ 1 และวงจรที่ 2ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับพื้นที่ในการรอนสิทธิ์ในที่ดินที่โครงข่ายนี้ต้องผ่านค่ะทางกลุ่มเกษตรกรอ้างว่ากลุ่มยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมจากกฟผ.แต่อย่างใดมีแต่รับเงินจากอดีตประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโครายละ 20,000 ถึง 50,000 บาทซึ่งได้รับจากอดีตประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคอ้างว่าเป็นตัวแทนผู้เลี้ยงโคไปรับเงินจากกฟผ. 3 ล้านบาทมาจ่ายให้กลุ่มเกษตรกรทั้งที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินแทน ทำให้เกษตรกรได้รับเงินอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ เรื่องนี้ฝ่ายปกครองอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาก็ได้ส่งตัวแทนเข้าพบกับสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านทุ่งเลียบแล้วและมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าการรับเงินของอดีตประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคซึ่งทำการรับเงินแทนสมาชิกโดยไม่ได้มีการแต่งตั้งหรือมีมติที่ประชุมกลุ่มถูกต้องหรือไม่ค่ะ